โหทาง คุณพระ
สวัสดีทุกคน อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 3 ของเราแล้ว คลิปเนี้ยเราทำขึ้นมาให้คนที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะเดินลงดี หรือว่าจะนั่งรถไฟกลับดี ระหว่างทางอ่ะมันสวยมากจริงๆนะ คือถ้าใครเดินไหวอ่ะเราก็อยากให้เดิน แล้วก็ในคลิปที่แล้วอ่ะที่เราบอกไว้ว่า EP ที่ 3 เนี่ยเราจะพาไปดูว่าเรากินอะไรตอนเย็น เราคิดว่าเราลงไม่ได้แล้ว เพราะว่าคลิปมันยาวเกินไป เอาเป็นว่าทุกคนลองดูบรรยากาศแล้วก็ลองประกอบการตัดสินใจดูอีกทีนึงนะ เราแวะถ่ายรูปตลอดทางเลย จริงๆอ่ะแผนเที่ยวเราในวันเนี้ยมีอีกที่หนึ่งนะเป็นขึ้นเขาชื่อว่าฮามรอง เราไม่มั่นใจว่าเราออกเสียงถูกไหมนะ แต่ว่าเราเก็บไม่ทันแล้ว เพราะว่ามันใช้เวลานานมากเลย เราแวะถ่ายรูปเพลิดเพลินกับบรรยากาศคือแฮปปี้มาก แล้วก็ในส่วนของเรื่องเสื้อผ้านะ เราคิดว่าทุกคนก็ใส่แบบจัดเต็มได้เลย ส่วนตัวเราเองเราก็ใส่แบบดาวแจ็คเก็ตไปนะ และถ้าใครเดินมาถึงตรงจุดเนี้ยแล้วอะนะ ก็อย่าเพิ่งท้อ เพราะว่าใกล้แล้ว ใกล้จะถึงทางออกแล้ว อ่ะ ลงอีก อันนี้ก็คือลงอีก ลงไปจ้ะ คือสูงมาก อ่ะ อันเนี้ยใกล้ถึงทางออกของจริงละ อันนี้ของจริงละ อีกนิดนึง อีกนิดนึง อ่ะ เจอแล้ว ทางที่เราขึ้นไป และใครดูคลิปมาจนถึงตอนนี้แล้ว เราก็อยากจะขอขอบคุณ 18 ล้านครั้ง ขอบคุณนะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ และเดี๋ยวคลิปหน้า ฝากติดตามอีก อีก อีก อีกนะ ว่าเราจะพาไปกิน เที่ยว หรือว่าทำอะไรอีก ขอบคุณทุกคนนะ ไว้เจอกัน EP หน้า สวัสดีค่ะ